คือ
ครับ
อันดับคือโทนคือคือมันต้องดูมันต้องดูว่าใครเราพูดถึง tone wood อะมันมันคือ tone wood ทางด้านไหนผมรู้สึกผมนะ เออมันคือ tone wood ทางด้านไหนอ่ะคือหมายถึงว่าโทนคือเสียงหรือปะหรือยังไงอ่ะ ซึ่งผมว่าจริงๆถ้าถ้าพูดถึงแค่เสียงอ่ะมันไม่มีอะไรซับซ้อนเลย
ถูก
แต่ถ้าเกิดว่าถ้าจะให้มันซับซ้อนแล้วถ้าเกิดดราม่ามันต้องมีการ มีการอะไรที่มันคลุมเครือบางอย่างอะที่มันไม่ได้ไม่ได้ถูกพิสูจน์แล้วก็มาพูดกันแล้วก็เถียงกันอะผมว่ามันคือตรงนั้นมากกว่ามันเลยเกิดดราม่า เอ่อฉะนั้นผมก็ไม่รู้ว่าเขาพูดถึง tone wood ว่ายังไงอ่ะ เออ <coughs> อืม
อืม
พอพอพอรู้ไหม
นั่นแหละก็คือ
ว่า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 ดราม่า tone wood เนี่ยมันคืออาจสมมติว่าหัวข้อที่เขาเถียงกันเนี่ยมันคือหัวข้ออะไร
ผมไม่ค่อยได้ไปอ่าน
ส่วนมากก็คือก็ก็ก็บอกว่ามันมันมีผลต่อก็เรียกว่าอะไรก็พูดกันเวลามันมีผลต่อการออกแอมมันเป็น
ไม้ไม้มีผลกับเสียง อืม
อ่าไม้มีผลก็คือต่อการออกแอมกันเลยบางคนก็เหมือนก็บอกว่า ash ก็คือแหลมปิ้ง alder กลางๆเสียงเมาส์กันนี่เสียงใหญ่เบ้อเร่ออะไรประมาณนั้นแหละบางคนเขาเถียงกันเป็น แล้วก็ไม้เพลงไม้ถูกอ่าไม้
อืม
เออ
ไม้ไม้จากอ่าตัวกีตาร์เพลงกับไม้อ่าไม้กับกับไม้ที่เป็นราคาถูกกันไป
ไม้ตี
ก็ว่าเสียงมันต่างกันจะต่างมันชัดเจนกันเลยเนี่ยแต่บางคนก็บอกว่าเอาก็พอยี่ห้อเพลงมันใส่ปิกอัพดีอะไรไป
อืม
อืม
เออ เออแล้วถ้าเลขกันอย่างนี้ก็คือว่าถ้าเออเออนั่นแหละมันมัน
โอ้ยมันมีเยอะมีเยอะ
อืม
มันพูดยากครับเออส่วนมากก็ตกตกกันอย่างเนี้ยแต่แต่ส่วนใหญ่ที่ไปถกกันเป็นแล้วเกิดอาการนี้ที่ผมไปเจอนะเหมือนขาหมูยุคยุคที่ผมมีปัญหากันแล้วผมไปท้าบอกว่าเออถ้าว่าคนคนที่บอกว่า
อ่า
tone wood ไหนมึงเล่นให้กูดูหน่อย
เออ
ผมอยากรู้ว่าใครทดสอบออกมาให้มันได้ใจยินชัดเจนหน่อยนั่นแหละผมก็โดนมาเหมือนกันก็เป็น
อืมอืม
ก็คือ <coughs> ถ้าถ้าเกิดว่าเกิดว่าถ้าพูดถึงว่าใหญ่เล็กหรืออะไรพวกเนี้ยออกเสียงแอมถามว่ามันมีผลต่อเสียงแอมไหมมันมีผลอยู่แล้วแต่ว่ามันไม่ใช่แค่ tone wood ไง
อืม
ถ้าใหญ่มันเอาไม้อะไรก็ได้แต่ว่าคุณอาจจะใช้ส่วนอื่นเนี่ยให้มันใหญ่ก็ได้ ใช่ไหม
เออ
คือฉะนั้น tone wood มันก็คือส่วนของโทนไงถ้าเกิดว่า
อืม
คือในข้อในข้อที่จริงฉะนั้นเนี่ยมันก็เหมือนเหมือนเหมือนที่ผมคิดอ่ะฉะนั้นมันต้องมีอะไรที่มันแบบ ที่มันที่มันที่มัน ให้ค่ามันมากเกินไปอ่ะนึกออกป่ะจนมันเกิดดราม่าเออเพราะว่า tone wood ก็คือโทนหนึ่งปิกอัพโทนก็คือโทนหนึ่งอะไรโทนของอะไรก็โทนหนึ่ง โทนของ pick ก็โทนหนึ่งโทนของสายแจ็คก็โทนหนึ่งโทนของเอฟเฟกก็โทนหนึ่งโทนของโทนของ amp ก็โทนหนึ่งโทนของลำโพงก็โทนหนึ่งโทนของ cabinet ก็โทนหนึ่งโอ้มันเยอะมากแต่มันเป็นแค่อันเดียวอันใดอันหนึ่งเท่านั้นเองในส่วนประกอบในในในอีกหลายๆอย่างมันไม่ใช่ทั้งหมดอ่า
ทั้งหมด
ถ้าอย่างนั้นผมเปิดตรงนี้แล้วกัน สมมติว่าผม search Google ว่าดราม่า tone wood
โดน
อ่าสมมตินะดราม่า tone wood อ่า อันนี้มันก็คงมันจะเป็นของเก่าแล้วมีใครก็พูดถึงอะไรมั่ง เอ่อ เขาจะพูดถึงอะไรบ้างนะผมลองเข้าไปดูหน่อยแล้วกันว่าโทนอื่นคนอื่นเขาพูดมาหน่อย
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้นี่กีตาร์ไทย
อืมดราม่าต้องเป็นกีตาร์ไทยอยู่แล้ว
โอ้ยนานอันนี้นานมากแล้วตั้งแต่ปีห้า
อันนี้นานนานแล้วนานแล้วนานแล้ว อ่าสมมุติว่าอันนี้อ่าสมมติว่าก็ในยุคนั้นที่
เออทำกระดาษ กีตาร์
ทำจากกระดาษ
เป็นกระดาษใช่ไหมอ่าอ่าอันนี้ยุคเก่าเออเนี่ยก็นี่ก็คือ
ถูก
TONE WOOD ตั้งแต่สมัยนู้นใช่ไหมที่เขาว่าเออทำกีตาร์ก็ได้นะ
ใช่ใช่
เนี่ยเขาบอกว่าเท่าที่ฟังมาก็คือมันคือ Strat เลยครับอ่า ทางด้านการบันทึกเสียงเพิ่มเสียงอ่า เพิ่มเพิ่มเติมได้ อ่าได้ครับผมเทพได้เลยอ๋อก็คือหมายสามารถเติมในการบันทึกเสียงได้ มาตรฐานแปลกเล่นสดยังมีข้อจำกัดอยู่อ่าก็คือหมายถึงว่าถ้าเกิดบันทึกเสียงเนี่ยมันการแต่งเติมได้แต่ว่าถ้าเล่นสดเนี่ยมีข้อจำกัดอยู่นะอ่าอาจจะยังไม่ได้อ่าคนนี้เขาให้ให้ลักษณะอย่างนี้คนนี้ก็จะบอกว่า Washburn เอ่อ Washburn วงจร เป๊ะเปลี่ยนแค่ไม้ตามคอนเซปต์อ๋อก็อย่าง Wash Washburn เนี่ยเขายังเขายังเปลี่ยนแค่ไม้เลยแต่อย่างอื่นเหมือนเดิมอ่า
เป็นสิ่งไง ใช่ก็เปลี่ยนเป็นแอสเอลเดอร์ไม้
เสียง อ่าอ่า
ไม้ประดุกไงอ่าสามไม้อืม
เสียงหรือ sound มันขึ้นอยู่กับคลื่นความถี่อ่าคนนี้เขาจะแบบคลื่นความถี่แล้วสั่นสะเทือนของวัตถุซึ่ง sound เกี่ยวกับการจำเป็นจะเป็น วัตถุเดียวกันเสมอไปว่าอ๋อใช่อันนี้อันนี้ก็โอเคนะก็คือหมายถึงว่า มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับวัตถุเดียวกันเสมอไปก็คือวัตถุต่างกันก็ให้เกิดความถี่ที่ต่างกันได้อ่า
ถูก
ชาร์กของ เกส
เฮ้ยชักเหรอ
อ่าก็นะอีกนิดเราใช้ประสาทหูหูใครเทพคือหรือหูใครทองก็ได้เปรียบคนอื่น อืม เพราะสามารถจำแนกแยกแยะได้ว่าหนาบางกลางแหลง ก็ประมาณทั้งหมด ทั้งมวลไม่ใช่แค่กีตาร์ก็คือเกี่ยวกับดนตรีทั้งหมดอ่าก็คือหูเทพหูทองอะไรพวกเนี้ย เอออีกนิดนึงก็ใกล้ตัว
อืม
อ่ะนี่ถ้าผมถามว่าดราม่าเกี่ยวกับถ้าการฟังหูเทพหูทองเนี่ยโอ้คิดว่าการหูเทพหูทองเนี่ยมันหมายถึงอะไร
หูเทพหูทองก็คือ วงการมัน
อืม
หูเทพหูทองเหรอ บางคนเขาเขาก็จะเข้าใจว่าหูตัวเองดีกว่าชาวบ้านอะไรประมาณนี้หรือเปล่า หูเทพเอ้ยกูกูเล่นกีตาร์มาเยอะแล้วกูฟังกีตาร์เป็นอะไรอย่างเงี้ย
อ่าก็คือเขาถามว่าคือประสบการณ์ถูกไหมเล่นกีตาร์มาเยอะ
อืม
ว่าประสบการณ์
ประสบการณ์ได้ได้เปรียบเทียบหมายถึงว่าถ้าผมบอกว่า ผมลิ้นทองเนี่ย ผมกินกะเพราผมผมแยกแยะได้อะไรเงี้ยซึ่งถามว่ามันมันแปลกไหมมันก็ไม่แปลกถูกป่ะถ้าเป็นกะเพราถูกป่ะ
ถูก
เพราะเพราะมันเพราะมันเพราะว่าคนทุกคนมันมันมีประสบการณ์ในการกินกะเพรามาอยู่แล้วแต่ถ้าเกิดเป็นเรื่องของกีตาร์หรือ TONE WOOD หรืออะไรอย่างเงี้ยเสียงเนี่ย บางคนไม่เคยฟังอะไรเลยนอกจากผ่านโทรศัพท์มือถือเปิด
<laughs>
บลูทูธยังไม่เคยจะเสียบเลยด้วยซ้ำนึกออกป่ะมันก็จะไปหูทองได้ยังไงเพราะมันไม่มีประสบการณ์
ถูก
ในการเปรียบเทียบอ่ะ อ่า
ผมผมผมเคยเจออย่างนี้เป็นบางคนนั่น
อืม
พอเออลองอยู่ที่บ้านบอกว่าเสียงอย่างนู้นอย่างนี้พอมาถึงของจริงกันเป็นเจอกับแอมป์ใหญ่อันเป็นแอมป์ที่กำลังวัดมหาศาลขึ้นอ่ะ
อืม อืม อืม
ผมเร่งเหมือนลองที่บ้านเป็นหลายคนตกใจเขาเขาบอกว่าโอ้ดังอย่างนี้เลยพี่ผมบอกว่าเอาก็หูเทพไม่ใช่เหรอ
เออเออ
เออพอลงแอมใหญ่พอลงแอมดังมากขึ้นผมเร่งจน peak จนเกิดเสียงแตกขึ้นนั่นเป็นบางคนไม่สู้เลยครับผมนั่นแหละ
อืม
อืม ฉะนั้นก็
ก็เปิดลำโพงเล็กนะ
สำหรับผมอะคำว่าอาถ้าเกิดว่าคำว่า tone wood ก็คนที่ฟังออกจะเป็นเฉพาะคนหูเทพคนหูเทพก็คือคนมีคนที่มีประสบการณ์ในการเปรียบเทียบ อันนี้ก็คืออันนั้นถ้าเกิดอันนั้นก็คือจริงแต่ว่าผมมองว่าคนทั่วไปมักจะมองว่าหูเทพคือเทพเจ้าอ่ะ มันไม่ใช่เป็นแบบนั้นมันไม่ได้เป็นข้อสปักของเทพเจ้ามันคือคนที่ถูก compare เปรียบเทียบ นะว่าเอ้ยเคยฟังแบบเสียงผ่านอันนี้มาเคยฟังแผนนี้มาแล้วก็เปรียบเทียบกันว่าตรงนั้นมันจะมีย่านที่มันต่างกันฉะนั้นถ้าเรื่องนี้ไปคุยกับคนที่ไม่เคยไม่เคยทำอ่ะมันก็มันก็เถียงกันไม่จบหรอกเพราะคนมันไม่เคยไม่มีประสบการณ์อ่ะแต่ว่าทีนี้ไอ้คำว่าใช้คำว่าหูทองหูเทพเนี่ยมันหมายถึงว่ามันเป็นคนที่ไม่ฟังไม่ออกหรือหรือไม่มีประสบการณ์อ่ะมันไปบูลลี่ไอ้พวกที่มันเรื่องมากประสบการณ์ว่าไอ้พวกนี้หูทองหูหูเทพหูทองถูกป่ะมันมันเหมือนเป็นการสับเพื่อบูลลี่มากกว่า
อืม <chuckles>
<coughs> รู้สึกผมนะ แต่ว่าไอ้คำว่าหูทองหูเทพเนี่ยมันก็คือการประสบการณ์ในการที่เรามีในการได้ได้ลองหนึ่งสองสามสี่อะไรอย่างเงี้ยหลากหลาย อย่างนี้เขาบอกว่าผมว่ากีตาร์โปร่งนี่ชัดเจนว่า tone wood มีผลมากแต่กีตาร์ไฟฟ้าปิกอัพและชุดวงจรมีผลมากกว่าเยอะ ไหนจะแอมเอฟเฟกอีก ตอนนี้ซื้อกีตาร์ ผมไม่มองเลยว่าไม้อะไรเอาเล่นสบายมือทรงดีเสียงสวยเสียง balance จบ แล้วก็ที่เหลือปรับเอฟเฟกต์ปรับแอม อ่าอันนี้มันก็มันก็ เอ่อ <coughs> อ่าเขาเรียกว่าอะไรวะมันก็คืออยู่ที่คุณจะเล่นกับอะไรด้วยนะถ้าสมมุติว่าถ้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 าเราเล่นเล่นเล่น modern เนี่ย ไม้ก็มันก็มีผลน้อยละ น้อยลงเออ เอฟเฟกต์กับแอมก็อาจจะมีผลมากกว่า อ่าเอนโทนี่อ่ะ อืม ก็ประมาณเนี้ยผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าดราม่า tone wood อะไรแต่ว่าพยายามจะหาดราม่ามัน <coughs> บน Google แล้วกัน ว่ามันประมาณอย่างนี้ก็เขาคงพูดกันประมาณนี้มั้งไม่รู้เหมือนกันก็เลยความคิดเห็นก็ประมาณนี้
ครับแล้วแล้วแต่เป็นครับเพราะว่ามันมันมันแล้วแต่ว่ารถเพราะผมผมจะเรียกว่ารสนิยมแต่ละคนนะนะ
อืม อืมใช่รสนิยม
เออเออเหมือนเหมือนถ้าสายผมก็คือเออเหมือนผมเหมือนถ้าสายผมก็คือเล่นวาไรตี้ทั่วไปเบนเขาก็ไม่ได้คำนึงถึง
อืม taste รสนิยม อืม
tone wood อะไรมากมาย
อืม
อ่าเพราะว่าจะจะใช้ก็คือทางเสียงเป็นหลักก็คือลักษณะของเสียง
ใช่ ใช่กำลัง
อ่าเออเหมือน
กำลังในการขับเอาหน้างานให้รอดในลักษณะนี้อืม
อืมกำลัง อ่ากำลังในการขับอ่าหน้างานให้รอดเพราะว่าเล่นหลากหลายเป็น
อืม
เล่นตั้งแต่หมอลำยัน
ใช่ <coughs> ใช่ใช่
hardcore อ่าแต่ถ้าแต่แต่ถ้าเหมือนถ้า tone wood นั่นเออเหมือนถ้าแนวแจ๊สแนวอะไรที่เบนเล่นนั่นไอ้นี้น่าจะเกี่ยวข้องอยู่บ้างเออ
อืม ใช่ใช่มัน clean มันอะไรเงี้ย
เออ อ่าเหมือน อ่าเหมือนอะคูติกพวกนี้เป็นหรือว่าคนเล่นคนเล่นแบบอ่าไอแนวอะคูติก
ใช่
อ่าประมาณนั้นนะแต่ว่านั่นแหละถ้าแนวร็อกกันผมถามว่าร็อกหนักๆกันเป็นเหมือน
ใช่
hard deathcore อย่างเงี้ย Slipknot อย่างเงี้ยคงคงไม่ได้นั่งพูด
อื ม
tone wood แล้วผมว่า
เออ ฉะนั้นมันก็เหมือนกับ
สับ dark นัก dark
ใช่มันมันก็เหมือนกับว่ามันเถียงกันก็เพราะว่ามันมีดราม่าก็เพราะว่าอย่างเงี้ยแหละมันคนละแนวกัน เออ
ครับ
แล้วผมว่าดราม่าในในในโลกนี้หรือว่าในในในสังคมไทยเนี้ยมัน
นั่น
มันเป็นการที่ไม่ได้ไม่ยอมรับความแตกต่าง มากกว่าคือมันมองอะไรมองมองแค่ตัวเองอะ
ครับ
ถ้าตัวเองรู้สึกแบบนี้คนต้องรู้สึกแบบนี้อะไรเงี้ยแต่ว่าจริงๆความเป็นจริงแล้วคนมันไม่เหมือนกันสถานภาพงานที่ใช้งานก็ต่างกันแต่ว่าเราไม่ได้พูดถึงตรงนั้นไงเราพูดถึงว่าแบบนี้ต้องอย่างนั้นอย่างนี้อะไรเงี้ย
อืม เออ ก็ ก็นั่นแหละเป็นพอก็เรียกว่าพอ พอเจออะไรบางอย่างกับอ่าบางคนน่ะมันก็ตหนาเป็นใช่ไหมก็คือพอออกสู่โลกกว้างก็ต้องหาแนวร่วมไง
อือฮึ อ่า
อ่าพอหาแนวร่วมก็ต้องเหมือนว่าพอพอเริ่มมีคนคิดต่างอ๋อไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่อีโก้
อืมอืม <laughs>
เออไอไอผมมันก็คือผมทำงานหลากหลายเป็นเพราะว่าทั้งทั้งศิลปินอ่าทั้งนักดนตรีอ่านักดนตรีเล่นทั่วไปแล้วก็โปรดิวเซอร์
อืมอืม อืม อืม
ก็เป็นนั่นแหละก็มีความแตกต่างอยู่แล้วเป็นเหมือนเหมือนถ้าเป็นโปรดิวเซอร์ที่ผมทำงานกันอยู่ก็เหมือนว่าเป็นเพราะเราใช้บางทีใช้แค่มอนิเตอร์ฟังอะเราไม่ได้ฟังแบบแบบแผ่นแบบเสียงแบบอะไรเสียงเสียงแบบความดังมากไม่ใช่ใช่ไหมครับพอมอนิเตอร์เล็กๆมอนิเตอร์หกนิ้วแปดนิ้ว เออแต่ทีนี้ไปเหมือนนักดนตรีอาชีพเล่นเวทีเป็นพวกนี้หูเริ่มตึงขึ้นเพราะว่ามาเล่นหนักทุกคืน กับอยู่กับกำลังเครื่องเสียงที่เป็นพันพันวัตต์เป็นมันก็อีกแนวหนึ่งครับผมเพราะพวกนี้มันชอบใหญ่ๆชอบแรงๆชอบคมๆกับ
อืม อืม อ๋อนี่มีมีเสริมมาว่าเขาเถียงเขาเถียงกันสองฝ่ายคือเชื่อในโทนอีกอีกฝั่งไม่เชื่ออ๋อเชื่อกับไม่เชื่อ
ครับ
อ่าก็นั่นถ้าอืมอ่าอ่า
ก็น่าจะเป็นกลุ่มนั้นแหละครับผม เออเออนั่นแหละกลุ่มกลุ่มนั่นแหละ
ก็ ถ้าเล่น ถ้าเล่น Slipknot ก็มันก็คงไม่มี tone wood แหละแต่จริงๆมันมีนะเว้ยถ้าเอาจริงมันมีแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้แบบ
นั่นแหละ มี
ชัดเจนนะมันมีอยู่แล้วแหละแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้แบบ
เออ เออ
รู้สึกแบบนั้นอะไรเงี้ย
ก็